สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารายงานผลการโครงการบริการวิชาการแบบบูรณาการเพื่อสร้างนวัตกรรมและชุมชนต้นแบบสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ 2566 ของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ ซึ่งโครงการที่เรารับผิดชอบนะคะ ก็คือชื่อโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อเพิ่มมูลค่าเชิงพาณิชย์ ขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีที่2นะคะที่ต่อจากปีที่ผ่านมานะคะ ในปีที่1เราเริ่มทำที่กลุ่มเป้าหมายของเราก็คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ปลูกสมุนไพรเกษตรอินทรีย์บ้านโกธาตำบลพระธาตุอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามค่ะ ในการทำในครั้งนี้นะคะก็จะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบอยู่ทั้งหมด 4 หน่วยงานค่ะ ก็คือสถาบันวิจัยวลัยรุกขเวชคณะเภสัชศาสตร์ คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ แล้วก็สำนักวิทยาบริการค่ะ ในปีที่ผ่านมานะคะ เราส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในการปลูกพืชสมุนไพรอยู่จำนวน 2 ชนิดก็คือรางจืดแล้วก็เพชรสังฆาตค่ะ ในปีที่ 1 ที่เราทำไปนะคะ เราก็พยายามที่จะ พัฒนาคุณภาพวัตถุดิบให้มีคุณภาพโดยที่ไปส่งเสริมเกษตรกรให้ปลูกนะคะ ปลูกยังไงที่จะให้มีคุณภาพทางยา ซึ่งผลเราก็ปรากฏว่าพืชทั้ง2ชนิดนี้นะคะ มีคุณภาพแล้วก็มีสารสำคัญทางยาสูงเกินมาตรฐานนะคะที่กำหนดไว้ในไทยเฮอร์เบิลฟาร์มาโคเปีย พอเข้าปีที่ 2 ปีงบประมาณ 2566 ซึ่งปีนี้เราก็ต่อยอดจากผลิตภัณฑ์เดิมก็คือเรายกพืชสมุนไพรรางจืดที่มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ขั้นตอนที่เราทำก็คือว่าเอาผงส่งต่อมาที่โรงงานฟาร์มแคร์ฟาร์มาซูติคอลนะคะเป็นผู้ดำเนินการ ในกิจกรรมที่ผ่านมาค่ะ ให้กลุ่มเกษตรกรมาศึกษาดูงานที่โรงงานฟาร์มแคร์ฟาร์มาซูติคอลเพื่อเขาจะได้เข้าใจว่ากระบวนการแปรรูปสมุนไพรจริงๆแล้วจากต้นน้ำที่เขาทำเขาต้องรู้กระบวนการกลางน้ำเพื่อที่จะให้รู้ว่าสิ่งที่เขาผลิตน่ะมันเข้าสู่กระบวนการขั้นที่2นี้อย่างไรนะคะ ก็มีกิจกรรมอบรมให้ความรู้ก่อนที่จะเข้าสู่โรงงานนะคะ ก็จะมีทั้งให้ความรู้ในเรื่องของ การวางตัวหรือการปฏิบัติตัวอย่างไรที่จะทำให้เกิดการปนเปื้อนน้อยที่สุดนะคะ โดยผู้จัดการโรงงานฟาร์มแคร์ก็จะมาให้ความรู้ก่อนเบื้องต้นนะคะ หลังจากนั้นก็กลุ่มเกษตรกรของเราก็จะได้ดูกระบวนการในเรื่องของการแปรรูปทุกห้องค่ะที่ทางโรงงานฟาร์มแคร์จัดให้นะคะ เมื่อดูเสร็จแล้วกลุ่มเกษตรกรก็จะมีความรู้สึกว่าเขาเห็นผลิตภัณฑ์ที่เขาปลูก แล้วก็สู่กระบวนการแปรรูปที่เป็นรูปธรรม แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายสุดก็คือ ตัวยาของเขาสามารถนำไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันมีคุณภาพ อีกอย่างหนึ่งก็คือการให้ความรู้เรื่องของการสร้างแบรนด์นะคะ การสร้างแบรนด์ของกลุ่มเกษตรกรกลุ่มนี้ก็คือรางจืดแคปซูลตานาดูน่าซึ่งทางสำนักวิทยาบริการหรือทีมงานของเราเองนะคะ ก็มีการออกแบบการทำแบรนด์ทำยังไงนะคะ เพื่อที่จะให้ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มของเรานี้สามารถที่จะขายได้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือผลิตภัณฑ์รางจืดนาดูน่าอยู่ระหว่างการขึ้นทะเบียนจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ก็คาดว่าจะได้รับทะเบียนภายในเร็ววันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าการดำเนินโครงการบริการวิชาการดังกล่าวนะคะ ก็ พอจะสรุปได้ว่า โครงการนี้เป็นที่พึ่งของชุมชนในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ซึ่งชุมชนเองก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจที่มีแบรนด์ รางจืดแคปซูลตาดานูน่าสามารถที่จะขายแล้วก็เป็นรายได้ให้เกิดขึ้นกับชุมชนนำมาซึ่งความภาคภูมิใจให้กับตัวของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน อำเภอนาดูนเป็นอย่างดีค่ะ